ตามบันทึกได้เขียนไว้ว่าหลังจากค่ายบางระจันแตกพระอาจารย์ธรรมโชติท่านได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ในตำนานท้องถิ่นได้เล่าว่าเหล่าบรรดาลูกศิษย์ได้พาท่านหนีจากการไล่ล่าของพม่ามาหลบซ่อนอยู่ณวัดเดิมที่ท่านเคยจำพรรษาอยู่ก็คือวัดเขานางบวชเมืองสุพรรณบุรีในสมัยสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาท่านได้ถูกนิมนต์ให้ไปเป็นมิ่งขวัญกำลังใจคอยปลุกเสกผ้ายันคอยทำน้ำมนต์และทำพิธีต่างๆให้แก่ค่ายบางระจันให้เกิดความฮึกเหิมและการอยู่ยงคงกระพันจนกองทัพพม่าที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกลก็มิอาจหักเอากลุ่มต่อต้านเล็กๆกลุ่มนี้นับแรมปีภายหลังที่ค่ายบางระจันแตกด้วยกำลังที่น้อยกว่ามากพระอาจารย์ธรรมโชติจึงถูกไล่ล่าหมายหัวด้วยเป็นตัวการสำคัญในการต่อต้านกองทัพพม่าให้สูญเสียกำลังมากมายเกินกว่าที่คิดเอาไว้และนี่คือพระวิหารเดิมที่หลวงปู่ธรรมโชติใช้สำหรับนั่งวิปัสสนากรรมฐานวิหารเก่าสมัยอยุธยาตอนปลายที่ถูกเชื่อมกับเจดีย์อย่างมีนัยสำคัญด้านหลังสุดของพระวิหารมีสิ่งที่น่าทึ่งน่าสนใจก็คือมีอุโมงค์ลับที่ถูกเปิดเผยให้เราได้รู้ในภายหลัง แต่ก่อนทางเข้านี้จะถูกปิดไว้เป็นความลับสุดยอดเล่ากันว่าจากตรงนี้สามารถทะลุลงไปโผล่ถึงทุ่งนาด้านล่างได้ใช้สำหรับหลบซ่อนพรางของหลวงปู่ธรรมโชติจากพวกทหารพม่าแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของชาวบ้านที่เคารพรักและนับถือท่านมากเพียงใด จึงได้มาร่วมแรงร่วมใจในการสร้างอุโมงค์ที่น่าเหลือเชื่อแห่งนี้เพื่อปกป้องท่านพระอาจารย์ธรรมโชติแห่งค่ายบางระจัน